ธุ
How to มู ไปบูชารอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรีกันครับ เพื่อนๆสามารถเดินทางมาขึ้นรถที่วัดกันได้ โดยซื้อบัตรขึ้นรถโฟวิลที่วัดกระทิงหรือวัดพลวงก็ได้ 200 บาทไปกลับครับ รถจะพาเรามาถึงทางเข้าอุทยาน จากนั้นชำระค่าเข้าอุทยาน 40 บาทครับ แล้วก็จับแน่นๆเลยครับ เพราะว่าพี่คนขับเขาจะโจนทะยานขึ้นเขาตะลุยทางชันกว่า 5.6 กิโลเมตร เข้าโค้งแล้วโค้งเล่าโค้งแล้วโค้งอีก จนต้องโค้งคำนับให้กับความเซียนของพี่ๆเขาเลยครับ จากนั้นพี่ๆคนขับก็จะส่งเราแค่นี้ที่ลานพระศิวลีครับ ด่านแรกในการเดินขึ้นเขา ซึ่งเราจะต้องเดินเท้าขึ้นไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตรครับ ระหว่างเดินทางก็จะมีจุดเช็คอินและที่ให้นั่งพักยามเหนื่อยล้าครับ ผมไปช่วงเวลาเช้าครับ ถึงนี่ก็ประมาณ7โมงกว่าๆมีหมอกเยอะมากบรรยากาศดีเลย จากนั้นก็เดินต่อมาเรื่อยๆ ชมวิวไปจนถึงประตูสวรรค์ครับ จุดนี้ก็ใกล้จะถึงลานพระบาทแล้วก็ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ 120 เมตรครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห มีน้ำประตูมด้วย ต้องเช็คอินกันหน่อยแล้วครับ กินดื่มสักนิดครับ เติมความสดชื่น จากนั้นก็ถึงลานพระบาทเราก็มานมัสการรอยพระพุทธบาทกันเลยครับ
ขออะไรก็ได้นะหนึ่งพรแต่ว่าอย่าขอหลายอย่างหลายอย่างไม่สำเร็จหากแม้เธอคนไหนยังไม่มีคู่เรื่องมีคู่มาเรื่องธรรมชาติไม่มีก็เหงาว้าเหวใจอยากมีคู่อธิษฐานขอได้อยากมีลูกอธิษฐานขอได้ครับแต่ว่าต้องออกชื่อเพศให้ชัดเจนนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของการเดินทางจนถึงรอยพระพุทธบาทครับ ส่วนใครไหวไปต่อเลยครับ พิชิตสุดเขตแดนบุญผ้าแดงอีก 600 เมตรไปครับ
สาธุกราบสามครั้งจ้า